จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีจ้า
มาพบกับแม่มะลิครัวบ้านๆอีกเช่นเคยเด้อครับเด้อ มื้อนี้แม่สิเสนอเมนู
ผัด
เมนูหยัง
ผัดหน่อไม้ส้มใส่ไก่
ผัดหน่อไม้ส้มใส่ไก่ครับ
อืม
จ้า
ไก่เหนียวน่ะไก่
วัตถุดิบของแม่ก็มี
ไก่
เนื้อไก่แล้วก็หน่อไม้ส้มมาจากบ้านเฮาแล้วก็
หน่อไม้ส้มแล้วก็ โหระพา
โหระพา
แล้วก็จะมีพริกแกง
พริกแกง
พริกแกงเป็นพริกแกงใต้แล้วก็กะปิ
จ้ะ กะปิ
น้ำตาลปี๊บ
จ้ะ
ซีอิ๊วขาวน้ำมันส่ำ
จ้ะแล้วก็น้ำน้ำ
น้ำเปล่า
จ้ะ
ถ้าคนมีน้ำซุปก็น้ำซุปก็ได้น้ำเปล่า
จ้ะเอาน้ำสต๊อกก็ได้เนาะ
จ้ะ
จ้ะ เดี๋ยวไป
ไปผัดกันเลยเนาะ
จ้ะไปผัดมึงเลยค่ะ พอคลางกระทะให้มันเดือดแล้วแม่ก็ใส่น้ำมันลงไปครับพี่น้อง แม่ใส่น้ำมันหยัง
มันพืชธรรมดาน้ำมันหมูเบิดบ่มีเวลาทอด
น้ำมันพืชแม่บ่ทัน บ่มีเวลา บ่มีเวลาเจียวน้ำมันหมูครับ
ใส่ กะปิลงไปผัดพร้อมเลย
จ้ะ ใส่เครื่องแกงลงไปแม่ก็ใส่
กะปิ
กะปิลงไป ผัด
ก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยจ้ะ
ตาลปี๊บ
ใส่ไก่ลงไปเลย
ใส่ไก่ลงไป ผัดเลยครับ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะ
ใส่หน่อไม้ดองลงไปผัด
ใส่หน่อไม้ดองลงไปครับพี่น้อง
หน่อไม้นี่อันบ่ได้ต้มเด้อหน่อไม้ดองเราล้างให้สะอาดก็มาผัดใส่กันเลย
จ้า
แต่บางคนเพิ่นก็บ่เข้าใจว่าต้องต้มก่อน
อืม
บ่ต้องต้มผัดแต่ว่าเวลานี้เราก็ ใส่น้ำแล้วเราก็ปิดฝาค้างโดนจักหน่อยอะ
เอ่อ
จนหน่อไม้สุก
ปรุงรสก่อนบ่เฮ้ย
แค่นี้
ก่อนจะปิดฝา
จ้ะอันนี้ก็ปรุงแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อปรุงแล้วบ่
ปรุงแล้วขาดแต่อันซีอิ๊วขาวกับชูรสเกลืออย่างเดียว
เออ
ก็สิใส่ตอนมันสิสุกก็พอ
จ้ะ
อันนี้ใส่ กะปิไปแล้วกับน้ำตาลปี๊บไปแล้ว
อืม หน่อไม้ส้มนี่เอาไปล้างก่อนเด้อพี่น้อง
อืมล้างแล้วก็มาผัด
มันจังบ่ส้มหลายเนาะ
อืม
ล้างจักสองน้ำเนาะ แม่นบ่อ้วน
ล้างให้มันสะอาด
จ้ะ
ล้างสองน้ำนั่นล่ะมันจั่งบ่โอ
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็ บ่บ่ต้องต้มหยังธรรมดาเราผัด
จ้ะ
เราก็ใส่แต่
เอาน้ำใส่บ่
ใส่น้ำเราก็จะปิดฝาไว้
เออแม่ก็ใส่น้ำลงไปประมาณครึ่งแก้วเนาะ
คลุกคลิกนั่นล่ะเพราะว่า
คุกคิกพอมันท่วมแล้ว
เพราะมันเพราะมันบกแล้วก็มันพอดี
ก็ปิดฝา ตุนไว้เนาะ
จ้ะประมาณสิบนาทีหน่อไม้สุก
จ้ะประมาณสิบนาทีพี่น้องคอยมาเมืองแม่เนาะ ตุนไว้ก่อนนะครับ ถึงสิบนาทีบ่เฮ้ย
ถึง เพราะว่าหน่อไม้ส้มเด้อ
อ๋อ
ไก่ไก่ก็จะเหนียว
จ้ะ จ้ะก็เปิดแก๊สเบาๆแล้วกันพี่น้อง
อืม
ตุนไว้ก่อน เอาครับกลับมาดูครับ เออ
จนน้ำแห้งแล้ว
น้ำกับโบกลง หน่อยค่อยมันคุกคิกจังหน่อยเนาะเฮ้ยเนาะ
จ้ะ
บ่แม่นว่าสิให้มันแห้งไปเลยมันก็สิไหม้
อืม
ให้มันคุกคิกนิดนึงพอราดข้าวหรือกินกับข้าวเหนียวครับมื้อนี้บ่ได้แม่บ่ได้ บ่ได้
หุงข้าว
กินกับข้าวเหนียวบ่ได้นั่นบ่ได้นั่นก็เลยต้องกินกับข้าวเหนียว
บ่ได้นั่นบ่ได้นั่นบ่ได้หุงข้าว
บ่ได้หุงข้าวละบ่ได้นั่น
บ่ได้ บ่ได้
เอาจานลงไปหยังบ่จานใส่ แม่เติม
เติมผงนัวไปหน่อยนึง
ชูรส ผงนัวนิดนึงครับ แม่ชิมแล้วเด้อเมื่อกี้มันพอดี
พอดีเพราะว่าใส่กะปิเพราะว่าน้ำหน่อไม้ดองมันก็เค็มอยู่แล้ว
อันนี้ อันนี้อันนี้ยังก่อเฮ้ยโหระพา
โหระพา
จ้ะ
ใส่หน่อยไปบ่ผงโหระพา
พอดีล่ะ เอาอีกวะล่ะ
เอาอยู่เอามาใส่ มันหน่อยโพด
เด็ดใส่อีก
จ้ะ
เด็ดใส่ทั้งก้านเลย
ไปเลย
ปิดไฟ
เพราะว่าใส่ผักมัน
อืม
ยอด
สุดยอด
เพราะว่าถ้าบ่ต้องใส่อันบ่ต้องบ่ต้องใส่พริกแกงหลายนะใส่นิดนึงเพราะมัน
แม่ซิมให้เมืองเนี่ย จ้ะเดี๋ยวให้แม่ซิมให้เมืองครับเนี่ยสีสัน
สีสัน
เป็นยังไง
อืมเลือก ครับ
โอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิลองไปเฮ็ดกินเมืองครับ เมนูง่ายๆนะครับ ตั้งชื่อว่าอย่าง
ผัดไก่ใส่หน่อไม้ดอง
ผัด
ผัดไก่หน่อไม้ดอง
ผัด ผัดไก่หน่อไม้ดองนะครับ ลองไปเฮ็ดกินเมืองพี่น้องผมว่าก็ สุดยอดนะครับเมนูนี่กินกับข้าวสวยหรือข้าวเหนียวก็ได้เนาะขอขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิครัวบ้านฝากกด ซับสไครบ์ ให้แม่นำเด้อครับเด้อ
จ้า
ขอบคุณครับ